ถ่านนะครับ ครับสำหรับฐานนี้นะครับ เราต่อยอดมาจากการปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง การปลูกป่าที่เราจะนำมาเผาเป็นถ่านนี้นะครับ เรามีต้นทุนมาจากป่าของเราเอง แล้วเราก็มีดอกเบี้ย นั่นก็คือกิ่งก้านสาขาของต้นไม้ครับ แทนที่เราจะตัดสางแล้วเอาไปทิ้ง เราก็นำดอกเบี้ยนั้นมาเผาเป็นถ่าน แต่รูปแบบของถ่านก็รูปแบบของเตาก็มีหลายรูปแบบ แต่วันนี้ผมจะมาเสนอแบบใช้ถังเหล็กขนาด สองร้อย ลิตร หรือถังน้ำมันขนาด สองร้อย ลิตรนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีถังเหล็กขนาด สองร้อย ลิตรจำนวน หนึ่งถึงสอง ใบ อิฐบล็อก แปดถึงสิบ ก้อน ท่อปูนซีเมนต์ใยหินครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง สี่ นิ้ว ยาว หนึ่ง เมตรจำนวน หนึ่ง ท่อน แล้วก็ไม้ไผ่ครับพี่ ขนาด สามถึงห้า นิ้ว ยาว สี่ถึงหก เมตรจำนวน หนึ่ง ลำ แล้วก็นำมาเจาะให้ทะลุทุกปล่อง แล้วก็กระเบื้องเก่าหรือสังสังกะสีเก่าที่เราหาได้แถวบ้านเรานำมา ห้าถึงหก แผ่น ไม้เสี้ยมปลายแหลม สิบถึงสิบสอง ท่อน เพื่อนำมาตีเป็นครอบอย่างที่เห็นครับ ส่วนอันนี้เราจำลองมาให้ดูว่าข้างในเขาจะเป็นอย่างนี้เลย จะตั้งอย่างนี้เลยครับ ส่วนวิธีการเรียงฟืนนะครับ เราก็จะเรียงจากเล็กกลางแล้วก็ใหญ่นะครับ เพราะเวลาเราจุดไฟหน้าเตานะครับ ความร้อนด้านบนเขาจะสูงกว่าด้านล่าง ถ้าเราเอาชิ้นชิ้นเล็กชิ้นน้อยไว้ด้านบนก็จะกลายเป็นขี้เถ้าหมด ส่วนเราเผาถ่านแล้วเราได้ถ่านแล้วเราก็ยังได้น้ำส้มมันไม้ครับพี่ ที่พี่เห็นนี่ก็คือการ ขั้นแรกของเราเลยครับคือการจุดไฟหน้าเตาเพื่อเอาความร้อนไล่ความชื้นออกจากเนื้อไม้ หรือว่าเป็นการอบไม้นั่นเอง เราไม่ได้เผาไม้โดยตรงครับ ส่วนวิธีการเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ เราก็จะดูจากควันนะครับ ควันก็จะมีสามช่วง ควันช่วงแรกก็จะเป็นควันสีขาวขุ่น ช่วงนี้เราจะยังไม่เก็บน้ำส้มควันไม้ครับ เราจะจะเก็บในช่วงควันช่วงที่สอง จะเป็นควันสีขาว อมน้ำตาล แล้วก็จะมีกลิ่นฉุน แสบหูแสบตา ซึ่งเรียกว่าควันบ้า ช่วงนี้ก็ให้เราทำการใส่ท่อดักเก็บน้ำส้มควันไม้ได้ทันทีครับ ส่วนช่วงที่สามนะครับ ก็จะไม่ออกเป็นควันครับ จะออกเป็นเปลวแก๊ส เปลวความร้อนสีใสๆอมฟ้า แล้วก็ให้เราสังเกตจากตรงนี้นะครับ น้ำส้มควันไม้เขาก็เริ่มจะหนืดๆไม่ค่อยไหลแล้ว ก็ให้เราเลิกทำการ เก็บน้ำส้มควันไม้ได้ทันทีครับ ในการเก็บน้ำส้มควันไม้ของเราครับ เราก็จะใช้วิธีการควบแน่นครับ โดยเราก็จะหาวัสดุจากธรรมชาติที่เราหาได้ตามศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ของเราครับ ก็จะมีต้นกล้วยเยอะ เราก็นำกาบกล้วยครับ มาทำมาทำการ ควบแน่นโดยใช้ ความร้อน ความร้อนกับความเย็นครับ ควบแน่น แล้วเขาก็จะเกิดเป็นไอน้ำหยดลงลงมาเป็นน้ำส้มควันไม้ครับ ในการเผาแต่ละครั้งของเรานะครับ ก็จะเผาอยู่ที่ แปดถึงสิบ ชั่วโมง เราก็จะได้ถ่านอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัม อยู่ที่ความพิถีพิถันในการเรียงฟืนของเรา เราเรียงดีเราก็จะได้เยอะครับ ส่วนน้ำส้มควันไม้นะครับ เราก็จะได้อยู่ สองถึงห้า ลิตร ก็อยู่ที่การควบแน่นของเราอีกครับ เราควบแน่นดีๆ เราควบแน่นเยอะๆ น้ำส้มควันไม้เขาก็จะไหลเยอะครับ ครับ เดี๋ยวเชิญพี่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกประโยชน์ของถ่านและประโยชน์ของน้ำส้มควันไม้นะครับ ประโยชน์ของถ่านนะครับ ก็แบ่งออกเป็นสี่ประเภทนะครับ เข้ามาใกล้ๆได้นะครับ มาดูได้เลย หนึ่งถ่านหุงต้มปิ้งย่าง ปฏิเสธไม่ได้เลยใช่ไหมครับ ร้านหมูย่างหมูกระทะเกาหลีก็ต้องใช้ถ่าน สองถ่านดูดกลิ่นดูดความชื้น เช่นเอาไปไว้ในตู้เย็นตู้เสื้อผ้าในรถเพื่อดูดกลิ่นดูดความชื้นครับ สามถ่านปรับปรุงบำรุงดิน เพราะดินเป็นกรดถ่านเป็นด่าง สี่ก็ถ่านเพื่อสุขภาพครับถ่านเพื่อสุขภาพนี้เราจะเผาที่อุณหภูมิ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน องศาเซลเซียส และเขาจะให้ประจุไฟฟ้าลบถ่านได้อย่างนี้ครับ นี่ ถ่านพวกนี้นะครับ เราก็จะเอาไปทำพวกเวชสำอาง สบู่ ยาสีฟัน ยาสระผม แต่ต้องเป็นถ่านไม้ไผ่และกะลามะพร้าวเท่านั้นนะครับ และต้องเป็นไม้ไผ่ที่มีอายุ สาม ปีขึ้นไป เพราะไม้ไผ่กับกะลามะพร้าวนะครับ เขาจะมีรูพรุน ช่วยดูดซับสารพิษออกจากร่างกาย ช่วยกำจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกครับ ส่วนประโยชน์ของน้ำส้มควันไม้นะครับ ก็แบ่งออกเป็นสามภาค หนึ่ง ภาคการเกษตร เช่นเราเอาไปฉีดพ่นทางใบทางดอก ไล่เพลี้ยไล่แมลง สอง ภาคครัวเรือน เช่นเราเป็นแผลสดใช่ไหมครับ เป็นเชื้อราเราทาได้เลยครับ ทาร้อยเปอร์เซ็นต์หายร้อยเปอร์เซ็นต์ สุนัขเป็นขี้เรื้อนทาได้เลย ครับ สามก็ภาคปศุสัตว์ เช่นเรามีคอกหมูใช่ไหมครับ เราก็เอาไปลดลาดคอกหมู กันกลิ่นเหม็นของสัตว์ แล้วก็กันแมลงมีพิษที่จะมาทำร้ายสัตว์เลี้ยงของเราด้วยครับ ส่วนอันนี้ที่พี่เห็นนะครับ ก็คือการสร้างมูลค่าเพิ่มจากป่ากินที่ร่วงหล่นของเรา แทนที่เราจะเอาไปทิ้งนะครับ เราก็เอามาเผา แล้วก็ใส่แพ็กเกจสวยๆ ทำเป็นถ่านดูดกลิ่นดูดความชื้นในลูกมังคุด ถ้าเป็นธรรมดาพี่ก็ไม่ซื้อใช่ไหมลูกนี้ห้าสิบหกสิบ ถ้าเป็นธรรมดาก็ไม่ซื้อ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เก๋ดี เอาไปห้อยในรถก็ได้ เอาไปไว้ในตู้เสื้อผ้าก็ได้ เพื่อดูดกลิ่นดูดความชื้นครับ ครับ มีพี่ท่านไหนจะสอบถามหรือเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับ ฐานนี้ก็ขอฝากไว้หนึ่งอย่าง ตราบใดที่เรายังไม่ปลูกป่าเป็นของตัวเองนะครับ เราก็ห้ามตั้งเตาเป็นเด็ดขาด เพราะอาจจะเป็นการตัดไม้ทำลายป่าได้ แต่ถ้าเรามีป่าเป็นของตัวเองนะครับ เรายังตัดกิ่งก้านสาขาของต้นไม้เขาเอามาเผาเป็นถ่านได้ แต่ต้นทุนหรือต้นไม้ของเราก็ยังอยู่ครับ ครับ ผมขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับ
หมู่บ้านสันติใส่รหัสขอบคุณสามสองหนึ่ง
ขอบคุณครับ
อันนี้ไลฟ์ช่องทางไหนครับ